ดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายของเรื่องความตึงผิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่กัน ข้อนี้เป็นโจทย์ความตึงผิว ในรูปแบบของหลอดแก้วคาปิลลารีที่ ใช้การคำนวณครับ ข้อนี้เขาบอกว่า หลอดแก้วคาปิลลารีที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.5 มิลลิเมตร จุ่มลงไปในน้ำทำให้น้ำไหลเข้าไปในหลอด 3 เซนติเมตร จงหา รัศมี ของผิวน้ำ รัศมีความโค้ง เดี๋ยวพี่เติมไปนิดนึง รัศมีความโค้ง รัศมีความโค้ง R ของผิวน้ำ ที่ปลายหลอด แล้วเขากำหนดรูปนี้มาให้ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำนะครับ ในรูปของหลอดแก้วคาปิลลารีที่บรรจุน้ำ น้ำก็จะขึ้นมาสูง H ใช่ไหม แล้วก็ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เบาเว้าหน่อย แล้วก็มีแรงตึงผิวออกไปทั้งสองด้าน ออกไปทุกด้านนะครับ มันออกไปทุกด้านแต่เราคิดเป็นแรงลัพธ์ โอเคนะ F อย่างเงี้ย แล้วว่าผิวของของเหลวเนี่ยครับ เนื่องจากมันเว้าเนี่ย เขาบอกว่ามันเว้าเนี่ย มันเว้าเป็นรูปวงกลม วงกลมเนี่ย วงกลมส่วนที่เว้า ของเหลว ของผิวของเหลว วงกลม คือผิวของเหลวเป็นโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าส่วนที่เว้าเนี่ย มันเป็นรูปวงกลม ซึ่งวงกลมอันเนี้ยรัศมี R เขาให้หารัศมี R ตัวนี้ โอเคนะครับ โอเค แสดงว่าถ้ามันเกิด รูปร่างแบบนี้ได้นะครับ น้ำที่เกิดรูปร่างแบบนี้ได้ แสดงว่า การที่มันทำให้สมดุล ได้เนี่ย แสดงว่า F ตึงผิว ต้องเท่ากับน้ำหนักของน้ำส่วน นี้ใช่ไหม หรือส่วนที่พี่แรงเงาสีส้มแล้วกัน ก็แทนค่าครับ F ตึงผิวของเราคือค่าความตึงผิว คูณกับ L แล้วก็ W คือ M ของน้ำคูณกับ G ใช่ป่ะ ค่าความตึงผิวเนี่ย เขาก็ กำหนดมาให้แล้วแหละ ดังนั้นมันไม่ใช่ปัญหา ค่า L เนี่ย ก็รู้อยู่แล้วอะครับว่าเป็น2 pi r ใช่ป่ะ ค่า m เนี่ยเขาไม่กำหนดมาให้ใช่ป่ะแต่ว่าก็เหมือนโจทย์ทั่วๆไปอะครับ โจทย์ทั่วๆไปถ้าเป็นน้ำเนี่ยเขาไม่กำหนดค่า m มาให้หรอกแต่เขาจะกำหนดค่า ความสูง ค่าเส้นผ่านศูนย์กลาง การกำหนด2ค่าเนี่ยทำให้เรารู้ v ใช่ป่ะ รู้ v เพราะว่า v มันเท่ากับ pi r กำลัง2 h เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นลำทรงกระบอกใช่ไหมครับ การที่เป็นลำทรงกระบอกสูตรปริมาตรของมันคือ pi r กำลัง2 h ซึ่งเรารู้ r แล้วเราก็รู้ h คือส่วนที่สูงขึ้นมาแล้วใช่ป่ะ ก็หารู้ v รู้ v ครับแล้วพูดถึงน้ำเนี่ยเราก็ต้องรู้ความหนาแน่นของมันเลยใช่ป่ะซึ่งจากความสัมพันธ์ rho เท่ากับ m ส่วน v เนี่ย m เนี่ยครับมันก็เท่ากับ rho v นั่นเอง m ก็เท่ากับ rho คูณ v แล้วก็คูณ g ที่เหลือก็ แทนค่าครับ ค่าความหนาแน่นค่าความตึงผิวคือ73คูณ10กำลังลบ3ใช่ไหมก็เขียนไปเลย2พายพายคือ 3.14 r คือ 0.5 มิลลิเมตรหรือ 0.5 คูณ10กำลังลบ3 r คือ 0.5 คูณ10กำลังลบ3เมตรใช่ไหมครับเพราะทำมิลลิเมตรให้เป็นเมตรต้องคูณ10กำลังลบ3หรือเท่ากับ5คูณ10กำลังลบ4นั่นเอง โลของน้ำคืออะไรครับคือ10กำลัง3 v คือ pi r กำลัง2 h ใช่ป่ะ ก็เป็น 3.14 r กำลัง2 r คือ เท่าไหร่ครับ5คูณ10กำลังลบ4ยกกำลัง2ใช่ป่ะครับคูณ h h คือ3เซนติเมตรก็คือ3ส่วนด้วย100ใช่ไหม ก็ตัดเลยครับ พายตัดพาย5คูณ10กำลังลบ4ตัด5คูณ10กำลังลบ4ลบ2เหลือแค่5คูณ10กำลังลบ4แค่อันเดียวใช่ป่ะตัดทิ้งไปซะ ดังนั้นจะได้73คูณ10กำลังลบ3คูณ2เท่ากับ พี่ลืมเขียนอีกแล้ว ต้องมี คอเซตาด้วยใช่ไหมครับพี่ลืมเขียนอีกแล้วโอ้ย sorry เท่ากับ10คูณ5คูณ10กำลังลบ4คูณ3คูณ10กำลังลบ2ก็ ตัดครับ 10กำลังลบ4คูณ10ได้10กำลังลบ3ใช่ไหมครับ10กำลังลบ3ก็ตัด10กำลังลบ3ด้านนี้ทิ้งไปซะก็หายกันเลย ดังนั้น cos เซตาเนี่ยจะเท่ากับ5คูณ3ส่วนด้วย100คูณด้วย73คูณด้วย2ได้ cos เซตามาแล้ว โอเค ได้ cos เซตามาแล้ว ดังนั้นครับขั้นต่อไปของเราเนี่ย เราจะเอา cos เซตาไปทำอะไรล่ะ ไปทำอะไร นี่คือปัญหาต่อไปของเรา คือจากรูปที่เขากำหนดให้นะครับเขาบอกว่าจงหารัศมีความโค้งของน้ำใช่ป่ะ ถ้าเนี่ยเป็นมุมเซตาใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่า ถ้าพี่ให้ตัวเนี้ยครับเป็นมุมเบต้า และไอเนี้ยครับเป็นมุม x จะเห็นได้ว่าพี่ตั้งสมการได้2สมการคือเนื่องจาก น้ำเนี่ย ผิวสัมผัสของมันเนี่ย ตั้งฉากกับ ผิวของวัตถุเสมอใช่ป่ะก็คือเซตา บวกเบต้าเนี่ยเท่ากับ90แล้วก็เนื่องจากมุมนี้เป็นมุมฉากอะครับเบต้าบวก x ก็เท่ากับ90ดังนั้นมุม x เนี่ย เท่ากับมุมเซตานั่นเอง ดังนั้นถ้า x เท่ากับเซตาใช่ป่ะครับก็จะได้ว่า x เท่ากับเซตาแสดงว่า cos เซตาเนี่ยครับก็เท่ากับ cos x ใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ จากตัวเนี้ย cos เซตาเท่ากับ cos x แล้ว cos x มันคืออะไรครับ cos x มันคือ ส่วนนี้กับส่วนนี้ ใช่ป่ะซึ่งส่วนเนี้ยมันคืออะไรอ่ะส่วนเนี้ยมันคือ รัศมีความโค้งส่วนนี้คือ รัศมีของทรงกระบอกตัวนี้ซึ่งเรารู้รัศมีทรงกระบอกตัวนี้ยังครับรู้แล้วใช่ป่ะว่ามันคือ 0.5 คูณ 10กำลังลบ3พี่คิดผิดอีกแล้ว พี่คิดผิดตรงที่ว่าพี่เอาเส้นผ่านศูนย์กลางมาเป็นรัศมีเลยไงแต่ว่า ที่จริงต้องเอามาหาร2ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยว ขี้เกียจคิดใหม่แล้วว่ามันเป็นแค่การคิดเลขมันไม่ใช่ฟิสิกส์เดี๋ยว พี่แก้โจทย์นะ เส้นผ่านศูนย์กลางพี่แก้เป็นรัศมีโอเคนะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน รัศมี ซึ่งเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ารัศมีด้านนี้คือ 0.5 คูณ 10 กำลังลบ3ก็จากสมการนี้ครับดังนั้น cos เซตาเนี่ยครับ cos เซตา เท่ากับ5คูณ3ส่วนด้วย100คูณ73คูณ2ใช่ไหมครับแต่เรารู้อยู่แล้วครับว่า cos เซตาของมันเนี่ย cos เซตาของเราเนี่ย เท่ากับ cos x cos x เท่ากับ5คูณ3คูณหารด้วย100คูณ73คูณ2และ cos x ครับคือ รัศมีของ ทรงกระบอกตัวเนี้ยคือ5คูณ10กำลังลบ4ส่วนด้วย r คือรัศมีความโค้ง r เท่ากับ5คูณ3ส่วนด้วย100คูณ73คูณ2ดังนั้น r ของเราอะครับก็ต้องเป็น5ตัด5ทิ้งซะ100คูณ73คูณ2คูณ10กำลังลบ4เรามาหาร2อีกเรามาหาร3อีกที ก็ คิดเลขครับ73คูณ2ได้3 2 6 7 2 14เป็น 14.6 เป็น146คูณ100คูณ10กำลังลบ4หารด้วย3แต่ว่า146อะครับมันคือ 1.46 คูณ10กำลัง2คูณ100คือ10กำลัง2คูณ10กำลังลบ4หารด้วย3ใช่ไหมครับ ก็10กำลัง2คูณ10กำลัง2ก็ได้10กำลัง4พอดีก็ตัดกันทิ้ง จบ r ก็เป็น 1.46 คูณด้วยหารด้วย3ใช่ไหมครับ ก็คือ3 4 12 3 8 24 3 6 18ประมาณ 0.486 เมตรนั่นเองคือรัศมีความโค้งของ r ข้อนี้ก็ได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ ข้อนี้จัดเป็นโจทย์ข้อคำนวณที่ยาก สักนิดนึง แต่ว่า ถ้าเรามองโจทย์ออก ก็ไม่ยากเกินไปนะครับข้อนี้ทวนนิดนึงหลอดแก้วคาปิลลารีในรูปแบบของการคำนวณ พี่กำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางมาแต่ว่าพี่คิดผิด พี่เลยเปลี่ยนเป็นรัศมีแทน คือเปลี่ยนอย่างนี้มันก็ดู น่าเกลียดนะแต่ว่า เป็นการคิดฟิสิกส์อะครับมันก็แค่ตัวเลขอะเนอะโอเคจุ่มลงไปในน้ำทำให้น้ำ เข้าไปในหลอด3เซนติเมตร3เซนติเมตรก็คือค่า h นั่นเองใช่ป่ะ ทำให้เราหาค่า v ได้แล้วใช่ป่ะครับหาค่า v ได้แล้วก็ตั้งสมการ เลย จะได้รูปแบบนี้มา จะได้ว่า F ตึงผิวคูณด้วย cos เซตา เท่ากับ W ใช่ป่ะ ก็แทนค่าสมการครับ แทนค่าสมการปุ๊บก็ได้อย่างนี้ ได้ cos เซตาแหละ แต่ว่า ดัน เซตา cos เซตาตัวเนี้ย เซตามุมเนี้ยมันเท่ากับมุม x คือมุมนี้ด้วยใช่ป่ะ แต่ว่า cos เซตา x ก็คือ ส่วนนี้กับส่วนนี้มาหารกันใช่ไหมครับ ดังนั้น ก็ จากที่เราได้ cos เซตาเท่ากับ5คูณ3หารด้วย100คูณ73คูณ2เนี่ย เราก็ได้สมการอีกสมการหนึ่งคือ cos x เท่ากับ5คูณ3ส่วนด้วย100คูณ73คูณ2แต่ว่า cos x เนี่ยมันเท่ากับ5คูณ10กำลังลบ4หารด้วย r พอดี ดังนั้นเราหา r ออกมาได้ครับว่าเป็น 0.486 เมตร นี่คือ คำตอบครับ โอเค